สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับผม ช่องแบบเต่าเต่าก็มีคนแอบขำนะครับผม คอมเมนต์มาเนี่ยผมก็ยังเห็นอยู่แวบๆ แล้วเขาก็ลบทิ้งไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผม แบบเต่าเต่าก็คืออย่างนี้ สาเหตุก็คือ ผมชื่อเต่าไง ฉายาชื่อเต่ามาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว แล้วเพื่อนก็เรียกเต่าเต่าเต่า แล้วก็ล้อกันไปสนุกสนานบันเทิงนะครับ อ่ะผมก็อ่ะชื่อนี้ก็ชื่อนี้ก็เลยยาวมาเรื่อยๆนะครับผม ยาวมาจนกระทั่งเนี่ย อายุเยอะแล้วก็ยังมีคนเรียกเต่าอยู่ เพราะฉะนั้น ผมยังคงเป็นผมที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงข้อมูล <laughs> แล้วก็ลักษณะอะไรบางอย่างไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ ยังเป็นผมคนเดิมนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ไปในเส้นทางแบบอื่นๆแปลกประหลาดได้นะครับ มันก็คงไว้สำหรับความเป็นแบบฉบับแบบของผมนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะครับ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อะไรมากมาย ขอให้เป็นช่องแบบเต่าๆ ช่องเล็กๆแบบนี้ก็พอแล้วนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าอุปกรณ์วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรสนุกๆดีกว่า สนุกสนุกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ดูนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับ เออ ผมไปเห็นข้อมูลมา เออ ผมก็เลยซื้อมาลองเลยนะครับ อ่า มูลค่าก่อน มูลค่าตัวนี้น่าจะประมาณ สี่สิบบาทนะครับ สี่สิบบาท ข้างในมีลูกแก้วครับ นี่เขย่าได้ข้างในมีลูกแก้ว แล้วก็เหมือนมันขึ้นขึ้นลงลงได้อะพอเราเขย่าเนี่ยมันสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้ ดูนะครับ มันไม่รู้ทำเป็นทองแดงหรือเป็นโลหะอะไรที่แบบ มีส่วนผสมของทองแดงเกี่ยวข้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันคล้ายๆอลูมิเนียมหรือคล้ายๆสเตนเลส ผมก็ดูไม่ออก เดี๋ยวผมหาแม่เหล็กมาดูดให้อีกทีแล้วกันนะครับ และอันนี้ก็เป็นก๊อก อันนี้ซื้อมาจากร้าน ดี ไอ วาย ร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เป็นพลาสติกราคาถูก อันนี้ตก ยี่สิบบาทนะครับ เป็นพลาสติกตรงนี้เป็นยางครับ ก็เป็นเหมือนก๊อกสนาม เออ ไอ้ปลายๆแบบนี้เขาเรียกว่าก๊อกสนามใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นพลาสติก เปิดปิดได้ อืม อันนี้ อันนี้เปิด นี่ open อันนี้ปิดโค้ด เป่าไม่ออกนะครับ ผมก็พ่นแอลกอฮอล์ไปแล้วหลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้โอ้ยห่วงเรื่องโควิด พ่นแบบถูทาถูทากันอยู่นี่แหละ ครับ เสร็จแล้วนี่คือสายยาง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เซนหนึ่งจุดสองนิ้วใช่ไหม อันนี้เป็นแบบใสๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้กันดีกว่า ผมซื้อมาน่าจะสองเมตรนะ ผมซื้อรุ่นราคาถูกอะ่ะ พอราคาถูกเสร็จมันจะได้แบบบาง แต่แบบบางก็ดีอย่าง เบาดี แต่ข้อเสียก็คือมันหักง่าย เนี่ยพอพับเสร็จแล้วมันจะแทบจะแบบ เห็นป่ะ งอไม่ดีมันจะพับ พับแล้วแบบหักอะ หักแล้วแบบถ้ามันแข็งอย่างนี้นะ น้ำไหลไม่สะดวก ทีนี้ดูตัวอักษรนะครับ เขาจะบอกว่าสายยางอะไรวะ สายยางน้ำขนาดสี่หุน เออเขาเรียกว่าขนาดสี่หุนนะครับ ทีนี้ผมจะลองประกอบร่างให้ดู ตัวนี้รู้เปล่าสำคัญก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นลักษณะการลักน้ำแบบที่ว่าไม่ต้องใช้ปากดูด เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าตู้ปลาจะมีแบบบีบีปี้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 เป็นพลาสติกบีบใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีบางรุ่นที่ผมเห็นละมีขายแบบที่ดูดน้ำมันอ่ะ เป็นแบบ แบบนี้ก็มี แล้วก็มีแบบยาง ดูดปื๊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 ดแต่ว่าแบบยางเนี่ยถ้าเราไปดูดอะไรบางอย่างเนี่ย กลิ่นของยางมันจะติดมันมัน กลิ่นของยางที่แบบใหม่ๆอ่ะ มันจะค่อนข้างมีกลิ่นเหม็น ผมว่าแบบนี้ล้างน้ำดีๆสะอาดสะอาด น่าจะดู ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ง่ายดี ลงทุนทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่สิบ ยี่สิบ หกสิบ ใช่ไหมครับ อันนี้อีกสักยี่สิบกว่าบาทแล้วไงเนี่ยสามสิบก็แล้วกันเอา จริงๆเมตรมันไม่ถึงสิบบาทหรอก แต่มันจะมีค่าส่งมาหน่อยนึง ตกไปสามสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ ก็ประมาณไม่เกินร้อยครับผม เก้าสิบบาท สายยางจริงอยากให้เอาเบอร์ดีกว่านี้นะครับ อันนี้อันนี้บางเกินไป บางเกินไปหน่อย อ่ะ ทีนี้ผมแนวคิดผมแค่นี้เอง ด้านหนึ่งอ่ะ เอาตัวนี้ ด้านหนึ่งเอาตัวนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะ เดี๋ยวจะไปลองสถานที่จริงกัน ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่อย่างนี้นะ ตรงนี้เป็นทางออกของน้ำ ผมจะเอาทางนี้เป็นทางเข้า ปล่อยอะทางปล่อย จริงๆทางเข้าน้ำก็คือทางนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ามันมันทำงานไงว่าไอ้กาลักน้ำแบบนี้ผมก็พูดตรงๆนะ เกิดมาไม่เคยใช้ แต่ผมว่าผมจะมีความจำเป็นต้องใช้แล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมไปซื้อแอลกอฮอล์ แกลลอนใหญ่เบ้อเริ่มเลย มันเทแล้วมันจะหกครับ ถ้าใช้แบบนี้มันจะไม่หก นี่ไงเออเข้าไปแล้ว ขนาดพอดีกันนี่ โอเค อ่านี่คือเปิดป่ะ อันนี้คือปิด นี่คือ close นะครับ อันนี้คือเปิด นี่คือ open อันนี้เป็นทางออก อ่ะทางเข้าล่ะก็อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ผมว่าหวังว่าจะมองเห็นนะ เดี๋ยวผมส่องไฟฉายดูนี่มันมีลูกแก้วอยู่จริงๆ ผมก็เออ มันก็นะ อันนี้สั่งมาจากน่าจะ Shopee ป่ะ มีขายอยู่นะครับ อ๋อมีสปริงด้วย มีสปริงอยู่ตวงด้วยครับ สปริงเพื่อดันลูกแก้วไม่ให้เด้งสูงเกินไป เด้งไปเด้งมาเขย่า เขาเรียกอะไร มีแรงเขย่าที่แบบมีสปริงช่วยดันไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เนาะ ขนาดขนาด วัดวัดวัด ไหนๆก็ไหนๆนะครับ คือมีขนาดเนี่ยมันจะมีประโยชน์สำหรับ สาย ดี ไอ วาย ทั้งหลายเยอะแยะนะครับ ถ้าไม่วัดนี่ก็ลำบากหน่อย อ๋อ ด้านนอกนะครับ ด้านนอก ประมาณเกือบ สิบห้ามิล ถ้าเป็นข้างในนะครับ ข้างใน ข้างในประมาณ สิบสามนะครับ สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสาม นะครับ มาดูความ ดูนี่ ดูความยาวของมันประมาณ ห้าสิบแปดจุดแปด นะครับ ก็คือเกือบหก หกเซน ก๊อกน้ำนี่ก็อย่าว่าเลย มันก็คือธรรมดา ต้องตัดนิดนึงครับ ผมว่าตัดปลายนิดนึง สองฝั่งก็ได้ ฝั่งเดียวก็ได้ นิดหนึ่ง ให้มันอ้าหน่อย ตัดปลายอยู่นิดนึงครับ อืบ หรือว่าสายยางมัน มันเล็กเกิน อ่าได้แล้ว เออ ตัดนิดนึงอะพอดีครับ อย่าเยอะนะ โอ้โห ฝืดมากๆเลย โอ้ยครับมากๆเลยครับ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ จริงๆ ถ้าจะให้ดีขยันขยันหน่อยลองหมุนๆ มันน่าจะลึกกว่านี้ ได้อีกหน่อย ถ้ามาได้ก็ ถ้าน้ำมันไหลก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าว่างๆผมต้องดันให้สุดน่ะ มันก็ต้องกรีดยางให้มากกว่านี้หน่อย ตัด อ่ะ เดี๋ยวไปลองที่ห้องน้ำที่บ้านผมกันครับ อาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะครับ แต่ต้องลองที่นั่น เพราะไม่งั้นลองตรงนี้ไม่ได้ครับ ผมประกอบร่างเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปลองกัน วิธีการใช้ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำแหละ นี่ ผมจะเอาถังน้ำนะครับ ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวเอาด้านนี้ เขย่าเขย่าเขย่าด้านในนะครับ ดูซิว่าน้ำมันออกมาไง เออ มันก็เนาะ ไม่รู้สิ ประหลาดดีอ่ะ ผมว่ามันก็ มันก็ work แบบประหลาดประหลาดดี นะ น่าจะ work อ่ะ ยังไม่ลองใช้นะ ผมว่าน่าจะ work หน้าตามันประมาณนี้ สายยางเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวไปลองกัน โอเค มุมมองน่าจะพอมองได้นะครับ อันนี้เป็นถังน้ำที่เต็มนะ มีน้ำเต็มนะครับ ส่วนนี้ เป็นถังที่ไม่มีน้ำ อันนี้คือสายที่เราเตรียมมาแล้วการลักน้ำนะครับ ก็ต้องระดับ ของน้ำก็ต้องสูงกับต่ำนะครับ ยิ่งต่างกันมากก็ยิ่งน้ำไหลแรง อันนี้ก็เปิดเอาไว้ Open ก๊อกนะครับ เพื่อปิดเปิดได้ อันนี้มีแต่อากาศ สังเกตดูมีแต่อากาศ ทีนี้ผมจะลองจุ่มให้ดูนะครับ เนี่ยแค่แค่เราจุ่มลงไปเนี่ย ดูนะ ตัวน้ำมันก็จะแบบ มันก็ไหลออกนะ แต่มันน้อยแล้วมันช้า หยดนะ หยดลูกแก้วมันขวางอยู่แล้วมันหยด ถ้าเรา เอาตัวนี้วางลงด้านล่าง อย่างนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต เห็นไหมผมจุ่มลงไป เสร็จผมก็เขย่าเลย หยอด ผมหาเชือกมัดนิดนึง เพราะว่าน้ำมันจะ ถ้าถ้ามือเราไม่จับเนี่ย ต้องเอาเชือกมามัดไว้ ตัวนี้จุ่มลงไปตูดถังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เอากล้องมานะครับ อาจจะสั่นไหวนิดนึงนะ น้ำไหลครับ น้ำไหลเต็มสายนะครับ ส่องดูนะ น้ำยังไหลอยู่นะครับ อันนี้จุ่มไปที่ตูดถังเลยนะครับ เนี่ย ตัวโลหะตัวนั้นนะครับ กาลักน้ำเราไปที่ตูดถังเลยนะครับ ตัวนี้ เปิดเลยนะครับ เห็นไหม ก็เป็นลักษณะกาลักน้ำไง นี่มันก็ไหลมาแล้ว เราก็แค่เขย่าเขย่า จะกรอกใส่ขวดใส่อะไรได้เลยนะครับ เห็นไหม แล้วทีนี้เราจะปิด ตึ๊บ ปิด ปิดเนี่ยสังเกตดูนะ น้ำยังเต็มสายอยู่ อากาศไม่เข้านะครับ อากาศไม่เข้านะครับ เห็นไหม ถ้าอากาศไม่เข้าเนี่ยเราเบรกได้ เปลี่ยนขวด เปลี่ยนถัง สมมติว่าผมเปลี่ยนจากถังนี้ สมมตินะ มาเป็นนี่ เป็นขันได้ไหม ลองดูนะ ใส่ถัง ใส่ขันบ้าง เปิด เปิดยังไงวะ นี่ เห็นไหม เราจะเปลี่ยนขวดเปลี่ยนถังก็ได้เลย แล้วเราเบรกได้ด้วย เพราะเรามีก๊อกน้ำไง ก๊อกน้ำตัวนี้สามารถปิดเปิดได้ แต่ต้องอยู่ต่ำกว่าถังนะครับ ระดับน้ำตรงนี้เราต้องอยู่ต่ำนะครับ อยู่สูงมันไม่ไหลนะ เห็นไหมยังไหลอยู่นะ ไหลอ่อนไหลไม่อ่อนไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> แรงไม่แรงมันขึ้นอยู่กับ ความยาวของสายด้วยนะครับ แล้วก็ระดับน้ำที่ต่างกัน พอเราปิดปุ๊บ อากาศไม่เข้า หยุด เห็นไหม นี่แหละที่ผมเอามาใช้เนี่ยผมก็จะถ่ายแอลกอฮอล์นะครับ จากถังใหญ่นะครับ เป็นแอลกอฮอล์ถังนะครับ เป็นแกลลอนแกลลอนใหญ่ลงมาในขวดเล็ก มันจะได้ไม่หก เพราะว่าเรามีวาล์วปิดเปิดด้วยด้วยก๊อกแบบนี้ มันจะทำให้ประหยัด แล้วก็ไม่ไหลหกเลอะเทอะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยลิตรหนึ่ง ห้าสิบหกสิบนะครับ ที่ซื้อมาห้าสิบหกสิบบาทแน่ๆ เออแล้วเผลอๆก็แพงกว่านั้นอีกหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับบางครั้ง นี่ทีนี้ผมจะหย่อนกลับไปที่ถังเดิม ผมเปิดนะเนี่ยผมหย่อนไปที่ถังเดิมนะ แต่ตรงนี้เราต้องสายเราต้องเผื่อไว้ให้ดีไงให้เหมาะ ปึ๊บ อ่ะผมเปิด ไหลเมื่อไหลต่อแล้ว เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยกมาให้ดูนี่ยังไหลอยู่ไหมผมเปิด มันก็ค่อยๆไหลไหลเนี่ย ไอปริมาณน้ำที่ถังมันก็ลดลดลงไปเรื่อย ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ ค่อยไหลก็ค่อยไหล พักหนึ่งมันก็น่าจะ ทำให้เขาเรียกอะไรนะ น้ำไหลต้องมีคนคอยดูนะมันไม่มีระบบปิดออโต้นะครับ คือล้นก็คือล้นนะ เพราะถังใหญ่มันเยอะกว่าถังเล็กอ่ะมันก็ล้นนะครับ นี่ไง ถ้าอยากให้ น้ำไหลมากขึ้นเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ มันจะมีขนาดของ สายกับกาลักน้ำเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับราคาจะแพงขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นสี่หุนใช่ไหมมันก็จะมีหกหุนแปดหุนขายด้วยนะครับ แต่ก็จะแพงขึ้นไปต้องไปดูราคาเองใน Shopee Lazada มีครับผมนี่ ผมปิด ปิดแล้ว ปิดแบบนี้นี่นี่นี่กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยแต่เห็นภาพชัดเจนนะครับ นี่ผมเอาน้ำ ผมจะลองใส่ถังอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูสิ อ่ะเอากล้องมา กลัว เนี่ยเปิดได้สบายเลยนี่โอ้ย ปืดเลย บิดเมื่อไหร่แล้วก็บิดเอา มันอาจจะช้าหน่อยครับเพราะเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า นะครับมันเป็นการลักน้ำแบบธรรมชาตินะ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ เออแล้วก็ง่ายนะเขย่าเขย่าก็มาแล้วนะครับ work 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 มาก จึ๊บ นี่ ก๊อกตัวนี้ก็ถือว่าถูกด้วยพลาสติกแต่ใช้ได้ work ประมาณ ผมซื้อมาสิบเก้าบาทนะ ที่ร้าน มิสเตอร์ DIY เอาแหมโปรโมทให้เขาหน่อยครับร้านนี้ก็ของถูกเยอะ ใช้ได้เลยอ่ะผมย้อนกลับไป เข้าถังผมเปิด ก็ยังไหลอยู่ครับเพราะว่าระดับน้ำในถังถ้าสังเกตดูนี่ เห็นไหมมีขีดระดับน้ำสีฟ้าเนี่ยมันก็ยังสูงกว่านะครับ ก็ยังสูงกว่าหัวเห็นไหม อากาศไม่ได้เข้าไปในสายคือจบ ถ้ามีอากาศเข้าไปในสายแสดงว่าไม่ work นะครับต้อง ดูสายแล้วต้องเช็คแล้วว่าเราเขย่าผิดเขย่าถูกมีอากาศเข้าบอกต้องเขย่าให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ผมลองทีแรกเอออากาศเข้าไป เราเขย่าช้าครับผมพอเขย่าช้าแล้วอากาศไม่ขึ้น ไม่ใช่อากาศไม่ขึ้นอากาศมันขึ้นไป อากาศเข้าไปในสายเสร็จไม่ทำงานแล้วก็ระดับน้ำก็ผิดเพี้ยนตอนนี้ระดับได้โอเคเลยไหลโจกโจกโจกนะครับ พักหนึ่งก็เสร็จครับ นะ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยโอ้โห เลอะเทอะจนทีเดียวใช้ได้ work นะครับ นี่ มีคนดูแลหน่อยสบาย เลยไม่เลอะ นะเผื่อแอลกอฮอล์เราก็ไม่อยากให้มันหกใช่ไหมเราก็จะมีวาล์วไว้ปิดเปิดด้วยหัวก๊อกแบบนี้นะครับ ไหนวิธีปิดยังไงปึ๊บ เรียบร้อย นี่ แจ๋วจริงๆโอเคเลยครับผม วันนี้ก็ขอจากลาไปโดยตรงนี้แหละ นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่องBabbTaoTao สวัสดีครับ เฮ้ยผมได้ยินเสียง เสียงลูกแก้ว ไม่นะ เสียงลูกแก้วดึงครับผมมีน้ำไหลผ่านลูกแก้วแล้วสปริงเด้ง ได้ยินเสียงไหมครับ เอ้ยตลกดีครับโอเคลูกแก้วมันก็โตไปเฉยไม่มีปัญหาครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับเมื่อเราเติมน้ำเต็มถังแล้วนะครับ แล้วไม่มีคนดู ตรงนี้นะครับ น้ำยังสูงอยู่นะครับ ตรงนี้ยังต่ำนะครับน้ำล้น นะครับ มันทำให้น้ำล้นเพราะว่าไม่มีคนควบคุมวาล์วตรงนี้นะครับ พอคนอยู่เราต้องปิดครับปิด ปิดไว้ พอปิดมันก็หยุดแล้ว เห็นไหมครับอันนี้คือข้อควรระวังนะครับเผื่อว่าเราเปิดทิ้งไว้มันก็ ไหลจนกระทั่งธรรมชาติมันหยุดอะนะครับน้ำมันอยู่ในระดับเดียวกันหรือว่า ปลายสายมันลอยขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับดูปลายสายให้ดีปลายสายจริงๆมันต้องทิ้งลงไปต่ำที่สุดให้ได้นะครับเพื่อที่จะดึงน้ำมาให้มากที่สุด ส่วนตรงนี้ถังนี้ก็ต้องมีคนดูนะครับว่าเต็มหรือยังนะครับไม่งั้น น้ำก็ไหลล้นนะครับล้นนะครับเสียน้ำเปล่าๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเทคนิคเคล็ดลับนะครับนี่ตรงนี้เราก็หย่อนมาให้ ก้นๆหน่อยว่างั้นเถอะแล้วก็เอาเชือกมัดหรืออะไรให้ดีๆนะครับให้ล็อกไว้ให้อยู่ ถ้ามันอยู่ด้านล่างสุดอ่าเราก็มั่นใจได้ว่า มันจะดูดน้ำได้มากที่สุดนะครับถ้ามันลอยขึ้นมาข้างบนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามให้ต่ำๆเอาไว้นะครับต่ำกว่า ยังใช้ได้ สายอันนี้ความยาวอยู่สองเมตรนะครับ ผมว่าถ้าเมตรครึ่ง ก็ใช้ได้อยู่นะครับสองเมตรก็โอเคแล้วบางทีถังเล็กๆก็ใช้แค่เมตรเดียวก็อาจจะอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวจะมาทดสอบความเป็นเหล็กนะครับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องใช้แม่เหล็กนะครับ ผมมีตัวที่เป็นแม่เหล็กอยู่ตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับ อ่าเป็นแม่เหล็กที่ยืดได้หดได้ ผมซื้อมานานแล้ว น่าจะซื้อมาจากร้านอมรนะ ตกประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบบาทอะ ตัวนี้เอาไว้เก็บของเวลาตกพื้นไงที่เป็นเหล็ก อาจจะเป็นพวกน็อตพวกอะไรพวกเนี้ย นี่สะดวกดีนะ อ่ะทีนี้ผมจะลองกับเหล็กทั่วๆไปก่อนว่ามันเป็นแม่เหล็กจริงๆ ซึ่งมันแข็งแรงทนทานพอสมควร คือแรงดูดมันเยอะอยู่นะครับ พอใช้ได้ทีเดียว แบบนี้ นะมันคือแม่เหล็กจริงๆ magnet นะครับ magnet แม่เหล็ก โอเค ถ้าเป็นแบตเตอรี่ ติดอย่างดีเลยครับ ติดอย่างดีเลยอ่ะ ทีนี้ ทีนี้กับเหล็กพวกนี้มันก็โอเค ทีนี้ถ้าเป็นสเตนเลสนะครับ ปกติแล้วสเตนเลสก็จะมีหลายเกรด แล้วก็มีส่วนผสมของเหล็กใช่ไหมครับ ผมจะมีสเตนเลสอยู่อันหนึ่ง ก็คืออันนี้ ที่เป็นประเด็นอยู่นะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ เขาบอกว่าผิวตรงนี้เป็นสเตนเลส ผมจะลองใช้ตัวนี้ ลองดึงขึ้นมาดูนะครับ ขึ้นเปล่า ลอยเลยครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้สเตนเลสก็คือ ถ้ามีส่วนผสมของเหล็กเยอะเนี่ย เขาก็จะติดขึ้นมาเลย <laughs> เป็นรอยไปหน่อยเลย อ่ะ มา ทีนี้ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวลองดูว่ามันติดไหมนะครับ เป็นเหล็กหรือเปล่า มีส่วนผสมของเหล็กไหมนะครับ คือผมจะยกลอยยกไม่ขึ้นนะครับ คือมีส่วนผสมของเหล็กแต่ไม่ไม่มากครับ ไม่มาก อาจจะเป็นสเตนเลส ผสมกับโลหะอะไรบางอย่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีทองแดงด้วยไหมนะ แต่ว่า เนี่ย พอเวลาเราดึงเราวางไว้อย่างนี้ เอามือเลื่อนมันเนี่ย มันตามมานะครับ คือมีเหล็กผสมแต่ว่าไม่เยอะครับ ไม่เยอะ มีเหล็กผสมไม่เยอะก็ดี เพราะว่าจะทำให้ไม่เกิดสนิมนะครับ ไม่เกิดสนิม แต่ก็แข็งแรง ผมว่ามันไม่ใช่อลูมิเนียมหรอก นะ ถ้าอลูมิเนียมน่าจะ ใช้แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ อ่า การทดลองก็อยู่ประมาณนี้ อืม เมื่อเราตั้งนี้ล่ะ ถ้าตั้งนี้ไม่มานะครับ นี่ถ้าตั้งนี้ดูดแล้วไม่มา เอามาหน่อยมาหน่อย มาไหม ถ้ามีแรงฝืดไม่มา ถ้าผมช้าล่ะ ไม่มานะครับ เห็นปะ มันมันดูดติดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมีเหล็กน้อย เออ แปลกดี แปลกดี เออ โอเค ถ้าแบบนี้ไม่มานะครับ ไม่ยอมมาเลย ไม่มา แต่ขึ้นไหวนะ เห็นปะ เนี่ย ตรงนี้ไม่ข้างบนนี้ไม่มา ตรงนี้มา นี่ ล้มเลย เออ มีเหล็กอยู่หน่อยนึงครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ
ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยขอรับ